แม่สาวน้อยอ้วนทะลุมิติตอนที่สามสิบแปดเจ้าผอมลงแล้ว เมื่อเห็นว่าเฝิงอีเหนียงยืนขวางอยู่ตรงประตู ไม่กระดุกกระดิกไปไหนซ่งสือชูก็กอดอกแล้วทำสายตารังเกียจ เฝิงอีเหนียงยังมีธุระอีกหรือ เฝิงอีเหนียงโกรธจนพูดไม่ออกในที่เช่นนี้นางก็หาเรื่องไม่ได้จริงๆจะไปจ้างพวกอันธพาลมาหรือพวกอันธพาลมาก่อเรื่องตรงข้ามที่ว่าการอำเภอไม่กลัวตายหรือไร ถ้าเกิดถึงตอนนั้นพวกเขาโดนโบยแล้วเรียกนางออกมา ก็ต้องมาเจอกันที่หน้าโถงใหญ่ไม่ใช่หรือ ยามนี้เฝิงอีเหนียงก็ไม่กล้าทำอะไรซ่งสือชูจริงๆแล้ว มองดูร้านของซ่งสือชูมีลูกค้าแน่นถึงเพียงนี้ บอกได้เลยว่ามีลูกค้าเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเงินทองไหลมาเทมา พอย้อนนึกถึงกิจการของร้านนางแล้วเฝิงอีเหนียงก็หดหูใจขึ้นมา เมื่อเห็นว่าเฝิงอีเหนียงยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับ คนที่อยากมาซื้อเค้กก็เริ่มไม่พอใจแล้วต่างพากันชี้นิ้วไปที่นาง เฝิงอีเหนียงรับกับการสบประมาทนี้ได้ที่ใดกันจ้องซ่งสือชูตาเขม็งไปทีหนึ่งแล้วสะบัดบั้นท้ายเดินจากไป ในที่สุดร้านก็ทำการค้าต่อได้สักที ผู้คนค่อยๆทยอยหลั่งไหลกันเข้ามา เป็นอีกวันที่แสนยุ่งยิ่งพอตกค่ำซ่งสือชูก็กลับบ้านไปพร้อมกับซูซื่อ ซูหวังซื่อกับหวังเหลียนอยู่ที่ร้านหนึ่งคือเฝ้าร้านได้ สองคือเป็นแม่ไม้ที่ต้องคอยเที่ยวไปเที่ยวมาไม่ต้องบอกว่าเหนื่อยเลย ทั้งยังถ่วงเวลาอีกด้วยตอนที่เช่าร้าน ซ่งสือชูก็ไม่ได้ตระหนี่นัก ตอนนั้นจึงเช่าร้านที่มีลานบ้านไปด้วยเลย ขณะที่เดินเข้าไปในหมู่บ้านซูซื่อนึกถึงสายตาตอนที่เฝิงอีเหนียงเดินจากไปก็พูดขึ้นมาว่า น้องสาวข้ารู้สึกว่าเฝิงอีเหนียงมักอยู่ไม่เป็นสุขอยู่ตลอด ไม่แน่ว่ายังจะทำอะไรขึ้นมาอีก เจ้าว่าเราแค่ทำกิจการเล็กๆเท่านั้น เหตุใดถึงได้ยากเย็นเพียงนี้กัน ไม่ว่าจะมาไม้ไหนข้าก็สามารถรับมือได้ จะมีอะไรยากกันเจ้าขยะได้คิดมากไปเจ้ากะเดี๋ยวข้าจัดการเอง ซ่งสือชูพูดยิ้มยิ้ม ไป ไม่กังวลเลยสักนิด ถ้าแม้แต่ร้านนางยังดูแลไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ในยุคสมัยนี้แล้ว ชาติก่อนก็เป็นถึงสายลับระดับชาติถ้าเรื่องแค่นี้ยังทำได้ไม่ดีคงเสียชาติเกิด ซูซื่อผงกหัว พอกลับมาถึงหมู่บ้านฟ้าก็มืดสนิทแล้ว กู้จิงหยวนพาซ่งวินมารอที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน ก็เห็นเงาของทั้งสองมาแต่ไกลกู้จิงหยวนก้มหัวลงสบายใจหรือยัง ท่านอาจารย์ท่านจะเย็นชาเกินไปแล้ว กับสตรีนั้นต้องมีความอดทนให้มากนะขอรับ ซ่งวินพร่ำสอนกู้จิงหยวนแล้วพุ่งเข้าไปหาซ่งสือชูที่อยู่ภายใต้สายจันทร์ ยื่นมือออกไปกอดต้นขาของซ่งสือชูไว้แล้วเรียกเสียงอ่อนนุ่มไปว่า ท่านแม่ท่านกลับมาได้สักทีขอรับ ซูซื่อเดินผ่านซ่งสือชูไปแล้วมองไปทางกู้จิงหยวนที่อยู่ใต้ต้นไม้ หันหน้าไปขยิบตาให้ซ่งสือชูในสายตานั้นแฝงไปด้วยความหมายที่ว่า ซ่งสือชูทำปากขมุบขมิบอย่างไรนางก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ทำไมแต่ละคนก็ต่างพากันคิดว่ากู้จิงหยวนเป็นชู้รักของนาง คิดว่านางแอบไปมีอะไรกันกับคนผู้นี้แล้วหรือไร เมื่อกลับถึงบ้านแล้วก็ทานมื้อเย็นอย่างง่ายๆแสงไฟที่ส่องสว่างในห้องหนังสือมีเสียงท่องหนังสือของซ่งวินดังขึ้นมา ซ่งสือชูมองกู้จิงหยวนที่ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ความสามารถของเจ้าตัวน้อยเป็นยังไงบ้าง ดีมากคำชมกู้จิงหยวนฟังแล้วพิลึกนัก ถึงอย่างไรเจ้าตัวน้อยอาจเป็นลูกชายของเขาก็ได้ สำหรับเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของตัวเองแล้วกู้จิงหยวนก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่ ซ่งสือชูไม่เข้าใจว่ากู้จิงหยวนภูมิใจกับอะไรอยู่ แต่ก็ยังชื่นใจอยู่ดีไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่ได้ยินคำชมลูกตัวเองก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา ท้องฟ้ายามค่ำคืนมืดมิดหมู่เมฆาบดบังแสงจันทร์ไว้ หยดน้ำฝนโปรยปรายลงบนพื้น จู่ๆอากาศก็เย็นลงไปหลายส่วน ลมเย็นพัดโชยมาฤดูร้อนที่ร้อนจัดจะสิ้นสุดลงแล้ว ซ่งสือชูมองไปยังเสื้อผ้าบางๆบนร่างของกู้จิงหยวนแล้วพูดว่า วันหลังจะช่วยเจ้าวัดสัดส่วนจะเปลี่ยนฤดูแล้ว ใช่แล้วจะเปลี่ยนฤดูแล้ว องค์รัชทายาทเสด็จกลับสู่เมืองหลวงได้อย่างปลอดภัยแล้ว สถานการณ์ในเมืองหลวงก็ได้เปลี่ยนแปลงไป เวลานี้หนานเฉินกับเป่ยอานก็คงจะอยู่ระหว่างทางแล้วเช่นกัน กู้จิงหยวนเผยรอยยิ้มที่มุมปากออกมา วันต่อมา น้ำฝนยังคงชโลมลงมาวันที่ฝนพรำทำให้การเดินทางลำบาก ซ่งสือชูกับซูซื่อจึงไม่ได้เข้าไปในเมือง เมื่อฝนตกเรื่องการเพาะปลูกก็ทำต่อไปไม่ได้ หากคนในหมู่บ้านไม่อยู่ทำลูกกันในบ้าน ก็จะรวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆถักแผ่นรองรองเท้าบ้างทอผ้าดิบบ้าง สรุปก็คือไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเสียเปล่า ซ่งสือชูเอาเมล็ดพันธุ์ผักที่ซื้อมาใหม่ไปเพาะในแปลงผัก ตักน้ำออกมาช้อนหนึ่งแล้วรดผักในโรงเรือน จากนั้นก็เดินไปต้มยาต่อในครัวสารพิษในร่างกายได้ถอนออกไปแล้วครึ่งหนึ่ง หลังจากผ่านการดูแลรักษาในช่วงระยะนี้ ส่วนที่เหลือก็ใช้เวลาไม่ถึงสองเดือนคงจะกำจัดไปได้อย่างหมดสิ้นเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ผักที่ได้ชโลมน้ำฝนก็ผลิตอกออกใบจากการบำรุงด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ในชั่วพริบตา กระต่ายที่หลบอยู่ในโพรงก็โผล่ออกมาอาศัยจังหวะตอนที่ซ่งสือชูเผลอ รีบถอนหัวไชเท้าหัวหนึ่งออกมาจากพื้นไปแทะกิน กู้จิงหยวนผลักประตูออกมา จึงได้เห็นฉากนี้เข้า เขาเดินออกมาจากห้องแล้วเดินเล่นตรงระเบียง แวบที่เดินผ่านซ่งสือชูจู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าผอมลงแล้ว เท้าของซ่งสือชูหยุดชะงักลง ทำไมชอบข้าหรือเราสองคนเป็นไปไม่ได้หรอก ซ่งสือชูบิดเอวเดินจากไป สายตาของกู้จิงหยวนเจือไปด้วยรอยยิ้ม แล้วคว้ากลิ่นหอมที่หลงเหลืออยู่ในอากาศไว้เป็นไปไม่ได้หรือ เวลานี้เองเสียงเคาะประตูจากทางด้านนอกก็ดังขึ้น ซ่งสือชูเปิดประตูใหญ่ออกก็เห็นซ่งรุ่ยเสียงที่สวมชุดกันฝน ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเล็บข่วนบนตัวก็สะพายกระบุงไว้ เข้ามาในเรือนแล้วรีบเดินผ่านระเบียงมาถึงครัวเลย จากนั้นวางกระบุงไว้บนพื้นหยิบเต้าหู้แห้งกับฟองเต้าหู้ที่ตัวเองทำการทดลองไว้ออกมา สายตามองซ่งสือชูอย่างมีความหวังทีหนึ่ง น้องสาวเจ้าดูสิว่าสิ่งที่พี่ทำออกมาเป็นอะไรที่เจ้าเคยพูดไว้นะที่เปลี่ยนเป็นอาหารได้น่า ซ่งสือชูพยักหน้า พี่ใหญ่เก่งจริงๆเจ้ากะ อันนี้แหละเต้าหู้แห้งผัดขึ้นฉ่าย เต้าหู้แห้งผัดหมูหน่อไม้ผัดเต้าหู้แห้งแล้วยังมียำฟองเต้าหู้ ฟองเต้าหู้ผัดต้นหอมล้วนแต่รสเลิศทั้งนั้น หากพี่ใหญ่ตั้งปณิธานว่าจะทำก็ไปอยู่กับเฉียนเหล่าโค่ได้ แล้วก็เปิดร้านกันอยู่ในเมืองเช่นนี้แล้วรายได้ถึงจะมั่นคงเจ้ากะ เมื่อได้รับคำชมจากซ่งสือชูซ่งรุ่ยเสียงก็เขินหน้าแดงเรื่อเล็กน้อย ถูมือไปมาแล้วยิ้มอย่างเก้อเขิน ทำกิจการร้านเต้าหู้เต้าหู้แห้งฟองเต้าหู้ก็ได้ ทำเยอะไปอาจจะปรับตัวไม่ทันค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน ได้พี่ใหญ่ตัดสินใจเองได้เลย แต่ว่าหน้าพี่ไปโดนอะไรมา เฉิงซื่อหาเรื่องมาหรือเจ้ากะ ปกติแล้วถ้ามีรอยเล็บข่วนบนใบหน้า ส่วนมากมักจะมาจากสตรีเป็นไปไม่ได้เลยที่คนอย่างซูซื่อจะทำเรื่องเช่นนี้ออกมาได้ คนที่ซ่งสือชูพอจะนึกออกได้ก็มีแต่เฉิงซื่อเท่านั้น ถึงอย่างไรเมื่อวันที่ไปในเมืองเฉิงซื่อก็มีท่าทีแปลกๆ อยู่ไม่ได้เอาเปรียบนางต่อหน้าไม่แน่ว่าจะไปเอาเรื่องกับซูซื่อแทนก็ได้ น้องไม่ต้องเป็นห่วงข้าเป็นคนหนังหนา โดนตบเล็กน้อยเองไม่เป็นไรหรอกอีกอย่างเฉิงซื่อก็ไม่ได้เอาเปรียบข้า สูตรการทำเค้กพี่สะใภ้เจ้าอุบไว้มิดเลยผู้ใดก็เอาไปไม่ได้ ซ่งรุ่ยเสียงลูบไปยังใบหน้าของตัวเองพลางก็พูดกับซ่งสือชูไป ซ่งสือชูพูดอะไรไม่ออกที่นางเป็นห่วงก็คือสูตรการทำเค้ก แต่สิ่งที่นางเป็นห่วงยิ่งกว่าก็คือซ่งรุ่ยเสียงโดนตบ เมื่อเห็นว่าแววตาของซ่งสือชูดูอันตรายขึ้นมา ซ่งรุ่ยเสียงก็หาข้ออ้างเผ่นหนีไป ตั้งแต่ที่น้องสาวกลับมาเป็นผู้เป็นคนแล้ว ก็ยิ่งอารมณ์ร้อนขึ้นเรื่อยๆเสียงลมพัดฟิวๆแซมมากับสายฝนซ่งรุ่ยเสียงเอ่ยพึมพำแล้วก็หนีจากไปอย่างว่องไว ซ่งสือชูกางร่มแล้วเดินออกไปข้างนอก ซ่งอวินที่ท่องตำราอยู่ในห้องหนังสือก็ออกมาแล้วมองไปทางกู้จิงหยวน จะไปรับชมสิ่งที่น่าตื่นเต้นด้วยกันหรือไม่ ท่านแม่ข้ายอดเยี่ยมมากเลยนะต้องตีจนคนเลวพวกนั้นร้องเอ๋งๆเลย กู้จิงหยวนหรี่ตาลงเวลาเรียนยังจะกล้าอู้อีกไม้เรียวในมือเขาสั่นขึ้นมาทันที